กะทิ5กิโลใส่เกลือเท่านี้ น้ำตาล1กิโล
อ่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวที่ยังไม่ได้แช่
ไม่ 3 กิโล
3กิโลเอามาล้างด้วยสารส้ม
ถั่วดำต้ม
ถั่วดำต้ม3ชั่วโมง
ล้างด้วยสารส้ม
ล้างด้วยสารส้มไม่ให้มันดำ เคี่ยวกะทิเสร็จแล้ว เอาข้าวเหนียวลงไปผัด
ที่ผัดกับ ผัดประมาณ20 นาที
ผัดประมาณ20นาที
ให้แห้ง
ให้แห้ง
วันนี้ ฝึกน้องสตังทำข้าวต้มมัด สูตรคุณยายจำปีสูตรป้างาม เงยหน้าหน่อยสิคะลูกโอ้โหสวยมาก ผัด ข้าวต้มผัดสูตร ออกช่อง 5นะคะ
พรุ่งนี้มีตะโก้เผือกข้าวต้มมัด
ฝึกน้องสตังห่อข้าวต้มมัด สูตรคุณยายงาม อร่อยมาก
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับข้าวต้มมัดอร่อยๆของงามแสงรุ้งที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคนตั้งแต่สมัยยายทวดใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ไม่ต้องแช่ผัดกับกะทิกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ส่วนถั่วดำก็ล้าง10ครั้งให้สะอาดและนำไปต้มด้วยเตาถ่าน3ชั่วโมงจนนิ่มเวลาทานจะอร่อยมาก จากนั้น ก็นำ ข้าวต้มมัดที่ห่อแล้วไป นึ่งด้วยเตาถ่าน3ชั่วโมงรสชาติของงามแสงรุ้งจะโดดเด่นไม่เหมือนใครกลมกล่อมมากค่ะ